สวัสดีค่ะวันนี้มาดูต้นแคขาวข้างรั้วของครูพัชริดานะคะ ที่ปลูกมาไว้ได้ สาม ปีแล้วค่ะ เป็นต้นแคขนาดใหญ่และก็เคยโค่นล้มแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ตัดไปแล้วครั้งหนึ่งเขาคือต้นสูงใหญ่มากนะคะ แต่พอตัดไปแล้วเขาก็งอกออกมาแตกออกมาเหมือนเดิมนะคะ ก็ได้เป็นพุ่มที่สามารถที่จะ เก็บได้ง่ายๆขึ้นนะคะ ถิ่นกำเนิดของต้นแคนี้นะคะ อยู่ที่อินเดียแถบตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ก็เป็นพืชที่เติบโตได้ดีในเขตร้อนชื้นโตเร็วปลูกได้ทุกที่นะคะ อายุเฉลี่ยของต้นแคนี้อยู่ที่ ยี่สิบ ปีนะคะ ถ้าเก็บกินใบบ่อยๆ อายุก็จะสั้นลงนะคะ การขยายพันธุ์ก็คือการเพาะเมล็ดนะคะ ประเทศไทยเราก็จะปลูกที่นครสวรรค์สุพรรณบุรีแล้วก็กรุงเทพ อันนี้คือปลูกเพื่อการค้านะคะ อย่างเราเราก็ปลูกเพื่อกินสักหนึ่งต้นก็กินไม่หวัดไม่ไหวนะคะ คือเยอะมากกินแทบไม่ทันเลยนะคะ ร่วงทิ้งเลยนะคะ ลักษณะของดอกแคก็จะคล้ายกับยอดถั่วนะคะ ดอกนั้นจะมีกลิ่นหอมนะคะ แล้วก็จะมีก้านเกสรตัวผู้สีขาว หกสิบ อัน มีกลีบเลี้ยงเป็นรูประฆังหรือว่ารูปถ้วยนะคะ เมล็ดก็จะเหมือนลิ่มนะคะ ก็จะเป็นลักษณะกลมสีน้ำตาล สรรพคุณและก็ประโยชน์เด่นๆของยอดแคต้นแคนี้นะคะ ก็คือ ดอกแคนั้นจะช่วยในการขับถ่ายและก็ป้องกันท้องผูกได้นะคะ สำหรับยอดแคนั้นก็จะมีวิตามินที่ต้านยับยั้งมะเร็งนะคะ แล้วก็ลดความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ ก็คือยอดและก็ดอกนะคะ ในส่วนของดอกนั้นสรรพคุณก็คือในช่วยในเรื่องของการชะลอความแก่ชรา แก้อาการเวียนศีรษะคลื่นไส้อาเจียน ป้องกันโรคเบาหวาน ทำให้ร่างกายไม่อ่อนแอเหนื่อยง่าย ป้องกันผมร่วง บำรุงผิวพรรณ ป้องกันผิวแห้งนะคะ ลดปัญหาเล็บมือเล็บเท้าเปราะแตกง่าย ลดอาการซึมเศร้าหงุดหงิดนอนไม่หลับนะคะ บรรเทาอาการสิวอักเสบได้ อันนี้เป็นสรรพคุณในส่วนของดอกนะคะ สำหรับคนอีสานแล้วก็นิยมที่นำมานึ่งหรือว่าย่างกินแกล้มกับลาบก้อยหรือว่าแจ่วนะคะ วันนี้ก็จะมาเก็บดอกแคไปนึ่งกินกับแจ่วนะคะ สดๆจากต้นเลย ล้างสะอาดพร้อมที่จะนำไปลวกแล้วนะคะ ถ้าเราไม่ชอบขมก็เด็ดเกสรส่วนที่เป็นสีเหลืองที่เป็นไส้นั้นออกนะคะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยการที่เราผ่านน้ำร้อนแค่แป๊บเดียวก็เอาขึ้นเลยนะคะ อย่านานนะคะ แล้วก็สามารถนำไปรับประทานกับแจ่วได้เลยค่ะ ข้อควรระวังในเรื่องของการรับประทานก็คือ อย่ารับประทานมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าสามารถที่ทำให้เรานั้นอาเจียนได้นะคะ ปลูกต้นแคไว้สักต้นริมรั้วนะคะ ไว้เก็บกินนะคะ ก็สามารถทำเป็นเมนูได้หลากหลายมากมายเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ